นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าอนันต์ความเป็นไปได้ ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตตามความฝันของคุณนั่นเองนะครับ ตอนที่ชื่อว่าคุณจะดีใจมั่นใจโล่งใจตื่นเต้นและมีความสุขนั่นเองนะครับ ในตอนที่เจ็ดนะครับ ผมพูดถึงเกี่ยวกับความเชื่อพื้นฐานนะครับ ก็คือการก้าวข้ามตัวเองนะครับ อย่างที่ดอกเตอร์เขาบอกครับว่าดอกเตอร์เขาบอกว่าขอตามคำแนะนำนะครับ ก็คือตามแนวคิดพร้อมข้อเสนอแนะนะครับ เนื่องจากความเชื่อของเราเกือบทั้งหมดเนี่ยก่อให้เกิดโมเสกนะครับที่เชื่อมโยงกับตัวเองนะครับ อืมผมรู้สึกว่าจำได้ว่าเกมนี้มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ชื่อโมเสกนะจำไม่ผิดนะนะครับ เมื่อมีสิ่งที่คุณต้องการทันที อย่าตั้งเป้าหมายสูงเกินไปนะครับ อย่างเช่นอ่าอยากสอบอัยการ เราก็ลดลงมานิดนึงก็ได้นะครับ เขาบอกว่าในหนังสือเขาบอกอย่าตั้งเป้าหมายสูงเกินไปนะครับ เพราะคุณอาจจะไม่เชื่อมันมากพอที่จะเริ่มนะครับ สมมุติอันนี้คือเบื้องต้นนะ ผมว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันเป๊ะๆเหมือนผมเนี่ย มันต้องฝึกสมาธิและฝึกจักระควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราจะผมเริ่มเริ่มทำตอนใหม่ๆนะครับ แล้วเริ่มทำตอนให้มันแปลกๆขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเสนอในตอนต่อไปนะครับ ผมก็เริ่มทำใหม่หลายอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเริ่มเห็นภาพอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอเนี่ย ดอกเตอร์คิดว่าคุณควรจะรู้ว่าฉันหมายถึงอะไรนะครับ ฉันไม่ได้บอกว่าอย่าฝันใหญ่เกินไปหรือใหญ่โตเกินไป แค่จะบอกว่าก้าวให้ตัวเองและตั้งเป้าหมายเป็นเป็นตัวกลางนะครับ ให้ตัวเองด้วย ตัวอย่างเช่นอยากจากดอกเตอร์นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ครับท่านท่านฟังเนี่ยอาจจะขับรถ หรือใครก็ได้ หรือใครก็เข้ามาฟังผมเนี่ยอยากกำลังจะขับรถ เช่น โตโยต้า หรือ มาสด้า นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดอกเตอร์เขาบอกว่าคงจะจินตนาการได้ว่าอยากจะมี บี เอ็ม Benz เป็นคันต่อไปนะครับ ของของเรามากกว่า หรือเป็น Lamborghini นะครับ หรือเป็น Audi นะครับ แล้วก็ให้ตั้งเป้าหมายสูงขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ การนำเข้ายังคงอยู่ในรายชื่อรถยนต์ของท่านฟังต่อไปเพื่อเป็นเจ้าของวันใดวันหนึ่งนะครับ แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องยืนยันว่าเป็นเดือนหน้าก็ตามนะครับ การจัดเตรียมความฝันด้วยวิธีนี้ครับ อาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าความฝันของท่านฟังเนี่ยที่จะได้เป็นเจ้าของสิ่งแปลกใหม่นั่นเองนะครับ ในที่สุดก็จะช่วยเสริมความฝันของท่านฟังนะครับ การได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์หรือเนื่องจากรถเบนซ์จะถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญที่น่าตื่นเต้น ซึ่งจะทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเป็นไปได้นั่นเอง นอกจากนี้ครับ หากท่านฟังยืนการที่จะเลือก Lamborghini นะครับ ก่อนและท่านฟังยังไม่เข้าใจว่ามันเนื่องจากมันมีความเชื่อที่ขัดแย้งกัน และเชื่อมโยงกันได้ยังไงนะครับ ท่านฟังอาจจะต้องตัดการสร้างภาพข้อมูลออกไปโดยสิ้นเชิงในการเสียเวลาของท่านฟังไป ในทำนองเดียวกันครับ หากท่านฟังไม่เคยไปเที่ยวพักผ่อน แต่อยากจะลองลองลอง จินตนาการว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในดิสนีย์เวิลด์แทนที่จะเป็นเมืองลักเซมเบิร์กนะครับประเทศอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นประเทศอียิปต์นะครับหากท่านฟังป่วยหนักจนต้องล้มป่วยลองจินตนาการว่าตัวเองกำลังทำสวนทำอาหารหรือช้อปปิ้งแทนที่จะเอาชนะใจตัวเองด้วยมาราธอนแบบนี้นะครับหากท่านฟังรู้สึกเบื่อหน่ายเหงาลองหาเพื่อนหรือไปเที่ยวอย่างมีความสุขแทนที่จะไปเดินพรมสีแดงในงานประกาศ รางวัลผลออสการ์ก็ได้ทำตามความรู้สึกของท่านฟังครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายมีเหตุและผลปานกลางสำหรับเป้าหมายระยะสั้นและเมื่อทำได้อย่าพยายามทำความเข้าใจหรือต่อต้านอารมณ์ใดๆเมื่อท่านฟังพบนั่นเองเนื่องจากการต่อต้านนี้หมายความว่าท่านฟังเนี่ยอาจจะ ฝ่าฝืนความเชื่อที่จำกัดซึ่งจำเป็นต้องสำรวจแล้วครับในทางกลับกันครับถ้าท่านฟังเนี่ย กำลังทำเป้าหมายของฟังง่ายเกินไปเนี่ยเป้าหมายเหล่านั้นก็จะไม่สร้างแรงบันดาลใจอะไรสักนิดเลยนะครับให้กับท่านฟังและการแสดงภาพเป้าหมายอาจจะต้องขาดอารมณ์ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเองไม่ใช่แค่ขั้นหมดสติเท่านั้นการเชื่อนำไปสู่ความรู้สึกครับท่านฟังและความรู้สึกเนี่ยจะทำให้เกิดเร็วขึ้น ความเชื่อก็ยังคงจุดประกายอารมณ์นะครับซึ่งดังที่ท่านฟังทราบจากบทที่แล้วนะครับช่วยเพิ่มพลังความคิดของท่านฟังตัวอย่างเช่นเมื่อความเชื่อเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างแข็งแรงพอนะครับความคาดหมายและความคาดหวังก็จะสูงสูงขึ้นและถูกกระตุ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ และก็สามารถมันไปเร่งกระบวนการอะไรบางอย่างในสารเคมีในร่างกายของเราด้วยนะครับเมื่อท่านฟังเชื่อในสิ่งที่ดี หรือไม่ดีอย่างแท้จริงนั่นเองซึ่งท่านฟังเนี่ยจะกลับไปคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจก็ได้การพูดซ้ำๆแบบนี้ ท่านฟังแทบจะหมดหนทางที่จะจินตนาการถึงความสุขหรือความเจ็บปวดได้อีกต่อไปนะครับท่านฟังเชื่อมโยงกับการสำแดงของมันนะครับทำให้ภาพในใจของท่านฟังเนี่ยเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองตามอารมณ์ยิ่ง ยิ่งเป็นจริงมากเท่าไหร่ครับการสำแดงก็ยิ่ง เป็นเร็วขึ้นมากเท่านั้นนะครับในที่สุดครับหากผู้ศรัทธา เข้มแข็งเพียงพอครับท่านฟังก็จะเริ่มต้นการเตรียมร่างกายสำหรับการสำแดงความคิดที่เกี่ยวข้องโดยไม่ได้สังเกตว่าท่านฟังกำลังทำอยู่นะครับตัวอย่างเช่นยังไงบ้าง สมมุติว่าท่านฟังกำลังจะอยากจะแต่งงานนะครับท่านฟังก็ต้องจินตนาการว่า ตอนนี้เราสวมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนะครับหรือกำลังวอร์มฟิตวิดพื้นวิดหน้าพื้นทำหน้าท้องให้เรียบแบนละหน้าเหมือน อะไรดียางมะตอย <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเรียบๆแล้วกันนะครับผมว่ายางมะตอยนี้ไม่เรียบพอนะครับมันต้องเป็นอะไรดีนะ ผิวน้ำอ่าผิวน้ำที่แบบลมไม่พัดผ่านนะครับประมาณนั้นแหละนะครับร่างกายของฟังก็จะอยู่ในโหมดเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้นะครับเมื่อสร้างอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านนะครับถ้าหากเป้าหมายนี้มันยังสั้นเกินไปนะครับชุดเจ้าสาวไม่พอนะครับก็จินตนาการว่าตัวเองท้องไปเลย <laughs> ประมาณนี้เป็นไงนะครับเห็นชัดไหมท่านฟังผมพูดไปได้ความไปจริงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเคยแนะนำให้เพื่อนผมลองทำแบบนี้ดูอ้าวท้องจริงนะครับเอาละทีนี้ เมื่อท่านฟังเริ่มสังเกตการเห็นบ้านใหม่นะครับ ก่อนที่ท่านฟังจะตัดสินใจขายบ้านเก่าซะด้วยซ้ำ เมื่อท่านฟังเริ่มมองหาเสื้อผ้าที่เล็กกว่าหรือใหญ่กว่าที่ท่านฟังเสริมใส่ อยู่หนึ่งขนาด หรือเมื่อท่านฟังเนี่ยท่องจิตใจหรือแม้กระทั่งพูดออกเสียงด้วยตัวเอง แนวของการโต้แย้งที่คาดหวังไว้ สิ่งเหล่านี้คือตัวอย่างว่าความเชื่อของท่านฟังเนี่ยกระตุ้นความคิดความรู้สึกและกระบวนการทางพฤติกรรมของท่านฟัง อย่างไรก็แล้วตามครับ เอ้ย อย่างไรก็ตามครับ เพราะหลักฐานพื้นฐานของความคิดเนี่ยกลายเป็นสิ่งต่างๆนะครับ จงจำไว้เลยนะครับ ระวังไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อภาพเหล่านี้เนี่ยถูกพลิกไปพลิกมากลับไปซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย ในใจของท่านฟังเนี่ยบวกกับความคาดหวังและอารมณ์ที่ท่านฟังได้เป็นตัวจุดประกายจากความเชื่อของท่านฟัง การแสดงความฝันหรือความหวาดกลัวของท่านฟังแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ มันง่ายมากครับ นี่คือข้อดีนะครับ ท่านฟังต้องทำสิ่งนี้ตลอดทั้งวัน ทุกวันไม่มีแนวทางปฏิบัติหรือแนวทางปฏิบัติใดๆ ที่ต้องปฏิบัติตาม ท่านฟังไม่จำเป็นต้องเริ่มสิ่งใหม่ๆ ท่านฟังสามารถทำสิ่งที่ท่านฟังเคยทำต่อไปได้นะครับ แต่ด้วยการตระหนักถึงความสำเร็จอันน่ามหัศจรรย์ของท่านฟัง การใช้วัต- วัตถุ ท่านฟังสามารถเริ่มปลูกให้อาหารหรือปลูกความคิดที่แบ่งแยกแบ่งบานไปสู่อนาคตของท่านฟังได้ท่านฟังทำให้เวลาและพื้นที่ดูดีนะครับ ท่านฟังเป็นศิลปินที่ไม่เคยหลับไหลครับ จัดเรียงภาพบนพื้นผ้า บนผืนผ้าใบในชีวิตของท่านฟัง ใหม่อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัวและรู้ตัวซะด้วยซ้ำนะครับ ฝึกแปลงความคิดใหม่ครับ วาดภาพให้สวยงามและจัดระดับจัดจัดจับแล้วก็จดตามความเชื่อของท่านฟังที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ นี่คือส่วนที่ดีที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรมหัศจรรย์เกี่ยวกับการแสดงความคิด เป็นหนึ่งในหลักฐานที่แน่วแน่และเป็นหลักการที่แน่วแน่ของไทม์และอวกาศนั่นเองนะครับ ท่านฟังไม่จำเป็นต้องอนุญาตให้ทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตก็ได้นะนะครับ อย่างเช่นแบบเกิดว่าท่านฟังเนี่ยไปเจอ เอ่อพ่อค้าแม่ค้าทะเลาะกันหรือเอ่อพ่อครัวกับลูกค้าทะเลาะกันเนี่ยเราก็อย่าเอาใจลงไปเล่นแล้วกันเนาะเขาขอยืมคำพูดของนาแนทนะครับ จริงๆก็อย่าเอาใจลงไปเล่นกับเขานะ <laughs> จริงๆอย่าเอามาเก็บให้อนุญาตอยู่ในความคิดของเรานะครับ และดำเนินการโดยไม่มีข้อยกเว้นครับ มันได้ผลเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าท่านฟังเนี่ยจะรวยหรือจนนะครับ หรือรวยมากก็แล้วแต่ มันได้ผลไม่ว่าท่านฟังเนี่ยจะแข็งแรงหรือป่วย มันได้ผลไม่ว่าท่านฟังเนี่ยจะรู้เรื่องนี้หรือไม่รู้เรื่องนี้ก็ตามแต่เมื่อท่านฟังรู้แล้วครับ ท่านฟังสามารถเริ่มใช้มันได้อย่างจงใจ เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดของท่านฟัง ทันทีครับ การแสดงความคิดของฟังเนี่ยไปสู่ความเป็นจริง ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็คือการเมื่อเรา ซอนคนกล้านะครับ ที่จะฝันนะครับ คือกล้าที่จะฝันนั่นแหละ กล้าจะกล้าที่จะมีความคิดใหม่ๆ ตั้งเป้าหมายในชีวิตอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ต่างๆ เข้าถึงสิ่งใหม่ๆนะครับ หรือครอบครองอะไรใหม่ๆนะครับความกล้าที่จะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น กล้าที่จะฝัน ความคิดก็จะกลายเป็นสิ่งต่างๆนั่นเอง คือการทำงานของเรียกว่าเวลาและพื้นที่นะครับ กฎเดียวกันนี้เหมือนกับ กฎแรงดึงดูดนั่นแหละนะครับ หรือกฎ อะไรนะ กฎแรงโน้มถ่วงนะครับ หรือกฎ ที่ไฮเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เคยพูดไว้นะครับ ทุกอย่างคือภาพมายานั่นเองนะครับ เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะนะครับ ก็ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับ แต่มันเป็นเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับ มันเป็นจุดก้าวกระโดดที่ผมเคยได้เรียนรู้มานานแล้ว แต่หนังสือเล่มนี้แบบเจ๋งมากเลยนะครับ ได้มาเปิดเผย แล้วก็ผมพูดแบบ พูดคล่องมากเลยนะครับ รู้สึกว่าเออไม่จำเป็นต้องเปิดหนังสือดูก็ได้นะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่เราจะรู้ไปสิ่งที่ไม่รู้นั่นเอง หรือจากรู้แล้วก็เป็นรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ให้เกิดความลับความลับครับเบื้องหลังการสร้างสรรค์ทั้งหมดนะครับ ในช่วงเวลาทองครั้งนี้นั่นเอง เมื่อฟังได้ติดปีกให้กับความฝันที่ต้องลงจอดเท่านั้นนะครับ งานที่ กล้าจินตนาการก็สำเร็จแล้วนะครับ ความเชื่อแบบเหมารวมของสังคมและความเชื่อเรื่องเวลา ซึ่งต้องการจำกัดความคิดของเราให้อยู่ในความปลอดภัยของความคิดที่คิดไว้แล้วนะครับ บอกให้เราอนุอนุรักษ์นิยมทุนนิยมอะไรก็แต่นะครับ ประพฤติตนให้แบบตามคนอื่นและมันระมัดระวังอะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะสมด มีอะไรต้องกลัวครับท่านฟัง ผมบอกเลยว่าผมไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้วนะครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณเท่านั้นเองนะครับ เป็นสิ่งชีวิตที่เรียกว่านิรันดรนะครับ สมมุติยังไง อ่า เกิดว่าผมตาย หรือว่าเกิดว่าผมตายไป คิดว่าผมตายจริงๆไหม ไม่นะครับ ผมก็กลายเป็นพลังงานอีกแบบนึงที่แบบ ไปในมิติที่เป็นสูงขึ้นและดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนี่แหละคือความลับที่แบบ เอ ผมจะพูดให้เป็นการจินตนาการให้ท่านฟังเข้าใจเข้าถึงตรงนี้ได้ไงนะครับ เอาเป็นว่าตลอดที่ผมอยู่ในชีวิตนะตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมจะแบ่งปัน ทุกวันเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะครับ รักท่านฟังจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าผมพูดจากใจเนี่ยจริงๆนะครับ โอเค ไม่มีสิ่งใดที่เราทำได้ครับ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ครับ ขอให้ท่านฟังเนี่ยกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะเชื่อในความฝันนั้นนะครับ แล้วก็กระบวนการอันน่าเบื่อหน่ายก็จะเริ่มแสดง เริ่มเป็นต้น ที่งดงามนะครับ ความคิดก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับคนธรรมดานะครับ ด้วยความพยายามเท่าๆกันนะครับ ซึ่งผมพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ ท่านฟังเนี่ยเป็นศิลปินที่ไม่เคยหลับไหลแล้วกันนะครับ แล้วก็จัดเรียงบนภาพผืนผ้าในชีวิตของท่านฟังใหม่อย่างต่อเนื่องโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับ โดยการครับ ฝีแปรงแห่งความคิดนะครับ สิ่งสิ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กับการกล้าที่จะฝันกล้าที่ฝันนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อเครื่องมืออันทรงพลังนะครับ ดอกเตอร์ก็ขอสรุปว่าเพราะพวกเขายังไม่เข้าใจนะครับ หลักการความคิดที่กลายเป็นสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ ดอกเตอร์ก็อยากจะบอกว่าความคิดเนี่ยกลายเป็นสิ่งต่างๆได้เองนะครับ มีเพียงไม่กี่คน ที่รู้ว่าความคิดของพวกเขามีพลังน่าตกใจเพียงใดนะครับ ด้วยวินัยที่เท่ากันนะครับ กับการแปรงฟันในแต่ละวันนะครับ พวกเขาก็เริ่มสามารถเริ่มกระบวนการทำความฝันให้เป็นจริงได้ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีอันเข้มงวดนะครับ เพียงวันละครั้งเพื่อจุดประกายความก้าวหน้าทางวัตถุที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมันสอดคล้องกับความนิยมใหม่นะครับ แม้ว่าจะเป็นไปได้ที่จะโกงนะครับ แต่ชีวิตก็จะง่ายขึ้นหากท่านฟังคิดที่จะทำนั่นเองนะครับ ซึ่งมีคนที่จะจงใจที่จะใช้จินตนาการของพวกเขาเป็นเครื่องมือในการบรรลุความฝันของพวกเขา ดอกเตอร์มักจะสังเกตเห็นว่าเหตุใดผู้คนจำนวนมากจึงไม่ใช้เวลาไปกับการเห็นภาพ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นการที่ยอมรับทั่วทั้งโลกก็ตามนะครับ ต่อไปครับผมจะมาพูดเรื่องของต้องห้ามนะครับ ก็ซึ่งในตอนต่อไปผมจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ ผมพยายามจะทำให้ ตอนหนังสือเล่มนี้สั้นลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้ท่านฟังเนี่ยไปตกผนึกในแต่ละคืนนั่นเองนะครับ รักท่านฟังท่านสุดหัวใจจริงๆครับ และรักท่านฟังขึ้นทุกวันเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณและแฮปปี้มากนะครับ ที่เห็นท่านฟังเนี่ยได้คอมเมนต์กันในโมวาพอดแคสต์นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าทุกคอมเมนต์มีพลังนะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นี้ผมเก็บไป สร้างอีกมิติหนึ่งทำให้ท่านฟังเนี่ยได้รับพลังงานดีๆนั่นเองนะครับ รักท่านฟังมากๆเลยครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกคนนะครับสำหรับคนที่อกหักหรือกำลังสิ้นหวังมานะครับ ก็อยากให้ท่านฟังเนี่ยเข้าไปฟังในตอนแรกๆก่อนนะครับ จะเข้าใจว่าโอ้โบว่าพอดแคสต์นี่คืออะไรนั่นเองนะครับ ขอบคุณจริงๆครับหวัดดีครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่คอยสนับสนุนผมและทำให้ผมมีชีวิตที่ดีๆขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ผมมีอะไรมากมายในชีวิตนั่นเอง ขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งที่สัมผัสได้สัมผัสไม่ได้ผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อศาสนานะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ พระเจ้าพระเยซูพระอัลเลาะห์หรือพระพระพุทธเจ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณไปทุกคลื่นความถี่นะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมนุษย์นะครับ ขอบคุณไปถึงจักรวาลและกาแล็กซี่ จิตใต้สำนึกจิตสำนึกของผมด้วยนะครับ ขอบคุณไปถึงพลังงานที่ร่วมเงินนะครับ ที่ไหลเวียนในตัวผมถึงแบบพาราเหรียญราชรัตน์นะครับ และทองไหลปัตตาเลยทีเดียว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ